Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ Homo ชื่อ HOMTOOLS นะครับ HM สามศูนย์สอง นะครับ Infrared Thermometer นะครับ ลักษณะของตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ในกล่องก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็คู่มือ คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งาน เนี่ย คู่มือการใช้งานว่าจะเป็นใช้งานยังไงอะไรยังไงนะครับ ใช้แบตเตอรี่ เอ เอ นะครับ ระยะของมันจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวเป่านะครับ ก็ประมาณนี้ การใส่ การใส่แบตเตอรี่ คุณถอดตัวนี้ออกมานะครับ แบตเตอรี่เป็น เอ เอ สาม เอ นะครับ สาม เอ ใส่ไปปุ๊บนะครับ มันจะแถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ นี่ผมแกะแล้ว ลักษณะของตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ตัวเลเซอร์นะครับ ตัวเลเซอร์ ตรงนี้ตัวเล็งนะครับ คุณสามารถเล็ง เล็งได้ตัวนี้ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ เออเห็นไหม อ่า เวลาเปิดนะครับ คุณก็เปิดโหมด เนี่ย คุณกด กด กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยิงนะครับ กดปุ๊บ นี่ มันจะเปิดมาแค่เราเปิดปุ๊บ ถ้ากดวัดอุณหภูมินะครับ มันจะส่องเลเซอร์มาปุ๊บ มันก็จะวัดให้เลย อ่ะ สมมุติว่าผมจะส่องเลเซอร์มาปุ๊บ วัด วัดคือยังไงก็คือตัวนี้เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ เป็นอุณหภูมิห้อง อ่ะ สมมุติว่าผมจะ อ่ะ ส่องมือตัวเองนะครับ ตรงนี้คืออุณหภูมิห้อง อุณหภูมิโดยรอบนะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ ถ้าเราไม่ใช้เลเซอร์เราก็กดปิดนะครับ เห็นไหม กดปิดปุ๊บ มันจะไม่มีแสงนะครับ แต่กดเปิดปุ๊บ เนี่ย กดเปิดปุ๊บ มีแสงนะครับ เห็นไหม เนี่ย แสงมันจะไปยังไง คุณจะเห็นเป็นอย่างนี้ อ่า แสง นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิมันจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เปลี่ยนจากองศา C เป็นฟาเรนไฮต์นะครับ องศา C ฟาเรนไฮต์ อ่า ตรงนี้จะเป็นบอกความชื้นนะครับ ความชื้นในอากาศว่าความชื้นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือประสิทธิภาพ E ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ย ประสิทธิภาพนะครับ ถ้าสมมุติว่าปิดโหมดนี้ อ่า เป็นฟาเรนไฮต์นะครับ กดปุ๊บ หน่วยเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เนี่ย เห็นไหม การใช้งานไม่ยากนะครับ อ่า เนี่ย ไม่ยากนะครับ อ่า ถ้าคุณส่องไปส่องได้ไกลนะครับ เนี่ย เห็นไหม อ่า เป็นองศาเซลเซียสนะครับ ส่องได้ไกลปุ๊บ เนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ย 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 อ่า เนี่ย นะครับ อ่า ก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ